สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารสำหรับนักบินอวกาศว้าว แต่มันเป็นของที่มาจากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นนะครับ นักบินอวกาศของประเทศญี่ปุ่นเขากินอะไรกันบ้างนะครับ ผมลองซื้อมาให้ดู สาม แบบ สาม สไตล์ให้ดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวแรก ตัวนี้คือ ทาโกยากิเออทาโกยากิปกติ พูดแล้วกลิ่นลอยมาเลยแบบน้ำลายไหลชอบกินมาก มันเป็นลูกๆเป็นแป้งทอดนะครับ แล้วก็แบบมีไส้ข้างในเป็นปลาหมึกเป็นผักเป็นอะไรพวกนี้นะ อันนี้ทาโกยากิอยากกินอ่ะอันต่อไปนะครับ ตัวนี้คือช็อกโกแลตเค้กนะครับอ๋อช็อกโกแลตเค้กอ๋อ แล้วอันสุดท้ายนะครับ อันนี้อะไร chicken rice ตัวนี้คือ chicken rice นะครับ คือเป็นข้าวไก่ข้าวผัดไก่นั่นเองนะครับ โอเค ทุกอย่างที่เราพูดมาเนี่ยเออเวลาเรากินแบบ อะไรปกติเนี่ยมันก็คงจะแบบอร่อยอยู่แล้วล่ะ แต่ผมอยากจะลองดูว่า นักบินอวกาศเนี่ยเขาจะกินยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับผมถามพนักงานที่ซื้อมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันต้องเข้าไปทำไมโครเวฟไหมต้องไปทำผ่านกระบวนการอะไรไหมก่อนที่จะสามารถทานได้นะครับ แต่ตัวนี้เขาบอกเลยว่าโอเค don't work don't work don't work anything don't cook แบบจิกคลิกกรอบเออเอออะไรอย่างนี้เลยนะครับโอเคเรามาลองกันเลยดีกว่า อันดับแรก คนไทยต้องกินข้าวก่อนนะ ผมจะมาลองข้าว ข้าวผัดไก่นะครับ นี่ กินได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าฉีกแล้วกินเลยนะครับป๊าด อืม เฮ้ย อืม กินโอเคนะครับนะเดี๋ยวผมจะเทออกมาให้ดูว่าเป็นไง นี่นะครับอ่ามันจะเป็นข้าวเป็นเม็ดๆเฮ้ยมีไก่ด้วย เห็นไก่ไหม นี่ อ๋อ ข้าวผัดไก่ก็ต้องมีไก่ใช่ไหมครับ ผมขอลองกินข้าวก่อนแล้วกันว่าตัวข้าวบนอวกาศมันจะเป็นไงนะครับ มันเหมือนขนม มันเหมือนข้าวพอง
นางเล็ด
ฮะ
เหมือนนางเล็ดข้าวตังบ้านเราอ่ะ
ข้าวข้าวตังที่มันราดน้ำหวานๆป่ะ
ใช่นั่นนางเล็ด นางเล็ดที่เป็นแผ่นๆอ่ะ
แล้วมันมีรสชาติแบบซอสมะเขือเทศนายลองกิน เฮ้ยอร่อยนะ
อืมอร่อย
อร่อยเลย
ได้ได้ได้
ลองถั่ว อันนี้ถั่วนะครับ เดี๋ยวลองกินถั่วดู อืม
อืม กินหมดนั้นเลย ลองกินหมดลองกินหมดนั้นดู
ฮะ ลองไก่ก่อนดิ
ไม่กินอืม กินพร้อมกันข้าวดิ
ไก่ก่อน อันนี้ไก่ แต่ไก่เบามาก ไก่เบาหวิวเลยอ่ะ อืม พอเวลามันมันเข้าปากอ่ะ อ่ะให้ลองให้ลอง เบาไหม เบาหวิว
เหมือนไก่เหมือน เหมือนไก่แล้วทอดจนแบบว่า
แต่พอเข้าปากปุ๊บรสชาติมา รสชาติเป็นเนื้อไก่เลย
อืมใช่
ใช่ไหม
เหมือนไก่อบแห้ง
เออ แต่พอกินเข้าไปอ่ะ พอมันโดนน้ำลายนะครับ มันแบบ
เป็นเนื้อไก่
เป็นเนื้อไก่เลย ความชุ่มชื้นมันเหมือนมันกลับมา อืม อืม ถือว่าผ่าน
อร่อยอร่อยผ่านเลย
อร่อยเลยอ่ะ
เต็มร้อยเลยนี่เต็มร้อยอร่อย
มัน ไม่มีความรู้สึกว่าแห้ง มันไม่แห้งนะครับ มันแบบ มันกรอบ มันกรอบ มันกรอบเบาๆ แต่แบบ พอเวลามันโดนลิ้นสัมผัสเราปุ๊บ มันเหมือนมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อันต่อไปเอาทาโกยากิดีกว่า อันนี้ของโปรดผมเลย นี่มันจะมาเป็นลูกๆไหม นี่เราดูกัน เฮ้ย เป็นลูกเว้ย ว้าว เออ ผมลืมบอกราคาไปตัวนี้นะครับ ตัวข้าวผัดไก่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ข้าวผัดไก่ราคา ห้าร้อยสี่สิบ เยน เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ส่วนตัวทาโกยากิ ราคาเท่ากันคือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ลองกินดีกว่า กัดก่อน เดี๋ยวลองกัดแบบ ครึ่งหนึ่งอยากดูว่าข้างในมันเป็นอะไร อืม อืม อาหารนักบินอวกาศก็กินอย่างนี้ อืม อืม
มามามา
ลอง
นี่นะนี่นะหน้ากล้อง
อืม
ซูม อืมอืม
ใช่
ปลาหมึก
เนี่ย มีหนวดปลาหมึกด้วยนะครับ อืม
อืมอร่อยอร่อย
เฮ้ย อร่อย รสชาติของผัก รสชาติของปลาหมึก แม้กระทั่งรสชาติของซอสทาโกยากิ อยู่ครบ โห อันนี้อร่อย โหย ฟิน อันนี้บอกเลยว่าฟิน มาดูอีกอันนึงนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ของคาวอ่ะ สองอย่างอ่ะ ผ่านเลย สิบ เต็ม สิบ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตเค้กนะครับ ผมว่าน่าจะอร่อยมาก มา นี่ ว้าว มาเป็นแบบชิ้นเค้กเลย นี่ ตัวนี้จะแพงกว่าหน่อยนิดนึง ตัวนี้ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เยนก็แพงกว่านิดนึงประมาณเกือบเกือบสองร้อยอ่ะประมาณนั้นนะ เอ้ย นี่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  หืม โอ้ หอม อันนี้หอมช็อกโกแลตเลยนะครับ ขอลอง ว้าวกระจายกระจุยเรียบร้อย
แป้งมันนิ่มเปล่า
นี่จะลองจะลองว่า คือถ้าเกิดว่าเราบิโดยใช้มือนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะกระจายอย่างนี้เลย แต่ผมจะให้ลอง ผมจะให้ดูว่า ตัวชั้นของตัวเค้กเนี่ย มันจะเป็นยังไง ไม่ขี้เหร่ อืม ไหนไหนไหนลองต้องลองทุกอันเลย ต้องมีส่วนร่วม ก็ถือว่าอร่อยเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ของคาวเนี่ย ข้าวไก่กับทาโกยากิเนี่ย ถือว่าอร่อย สิบเต็มสิบเลย ส่วนตัวเค้กนี่ผมก็ให้เต็มเลยนะแบบเฮ้ยมัน Amazing ผม ผมรู้เลยว่านักบินอวกาศญี่ปุ่นเนี่ยต้องแบบกินดีอยู่ดีแน่ เพราะว่าอาหารเขาอร่อยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับ